วันนี้เราอยู่ที่สนามพระวัดไซนะ เดี๋ยวจะพามาดูพี่คนหนึ่ง แกถือเบี้ยแก้ไว้หลายลูกแกเป็นเบี้ยแก้พระอาจารย์คงวัดกลางบางแก้ว นี่มีนัดกับพี่แกนะ วันนี้มาสายละ คนก็อาจจะไม่เยอะเท่าตอนเช้าๆ สนามพระปากทางวัดไซ
อืม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตู้วัตถุมงคลในตู้พระนั่นแหละ เป็นตู้ในของคุณดลท่าจีน สวัสดีครับคุณดลท่าจีนนะ
สวัสดีครับพี่
อันนี้วันนี้เราอยู่กับพี่ดลท่าจีน ตอนนี้จะมาขอดูเบี้ยแก้อาจารย์คง
อ๋อได้ครับ
ในตู้แกก็มีวัตถุมงคลของสายวัดกลางบางแก้ว
บางแก้วครับ
เทียบอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวนี้เราจะมาดูเบี้ยอาจารย์คง ตอนนี้มีเบี้ยอาจารย์คงของกี่แบบ
มีอยู่สามแบบครับพี่ มีแบบเปิดหัวกับแบบธรรมดาครับ
อันนี้คือเบี้ยโค้ดถูกต้องไหม
ครับพี่นั่นโค้ดเลยครับ มาตรฐาน
อ่าเบี้ยโค้ดปัจจุบันเป็นไงเบี้ยแก้ถักของอาจารย์คงนี่
ขายได้เรื่อยๆนะพี่ขายได้ตลอดครับ
หายากไหมหายากไหม
ก็จริงๆยอดงานต่อวันก็เริ่มน้อยลงทุกวันแล้วนะพี่
เนื่องจากหลวงพ่อก็แก่ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
แล้วก็งานของเล่นเป็นไงเดี๋ยวนี้
เยอะครับพี่ช่วงนี้ซื้อขายต้องระวังครับ
นะ
เบี้ยกอกประหลอดมาเองให้หลวงพ่ออาจารย์
นี่ถ้าเล่นเบี้ยอย่างนี้มันจบใช่ไหมเบี้ยโค้ด
จบกว่าพี่
ปัจจุบันก็หาลำบากนะผมเองก็หาไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช่ครับพี่ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเขาไม่จริงมันไม่ได้ว่าจานเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกพี่
แต่ไม่ค่อยได้ทำ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยเปลือย
ใช่ครับพี่
เบี้ยตะกั่วนั่นแหละ
ใช่ครับ
เรียกเรียกเบี้ยเปลือยไม่ได้นะเดี๋ยว
ครับ
อนาจารย์เบี้ยตะกั่ว
ครับ
นี่บางคนก็ถามแบบว่า เบี้ยแบบว่าถูกๆมีไหมมีคนถามมาหลายคนนะเบี้ยสี่ห้าร้อยมีไหมอาจารย์คงมีไหม
ไม่มีหรอกครับพี่ ต้นทุนมาเกินแล้วครับพี่
อ่าใช่ไหม
ลูกละห้า
มันก็ไม่มีหรอกนะเบี้ยราคานี่อย่างเบี้ยถักนี่ออกวัดนี่ตัวเท่าไหร่ครับ
ไม่มีครับ ออกวัดก็ตัวละพันนะครับพี่พี่ไปพี่ไปรับกับมือหลวงตาก็ขายตัวละพันครับ
เนี่ย นี่ตัวละพันนะออกวัดนะ
รับประกันได้ว่าราคานี้ครับ
ออกวัดตัวละพันนี่ถ้าเป็นเบี้ยตะกั่วแบบมีตะเข็บนี่ก็
แปดร้อยครับพี่
นะออกวัดก็ราคาแปดร้อย อันนี้ของพี่เขานะเยอะ ไม่ก็ไม่เยอะนะเดี๋ยวประมาณแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เนี่ยมีประมาณแค่นี้มีแต่เปิดหลัง เปิดหลัง
มันไม่ได้เยอะอย่างอย่างที่แบบว่า ไอ้ที่ว่าหลวงพ่ออาจารย์ทุกวันแบบเยอะๆลงถ่ายทุกวันมัน ไม่ใช่ครับพี่เต็มที่หลวงพ่ออาจารย์วันหนึ่งก็น้อย
สองแบบใช่ไหม
ใช่ครับ
สามแบบเบี้ยตะกั่วด้วย
ครับ
ฝากช่องทางการติดต่อนะ อันนี้ก็ Facebook พี่เขา นี่ธนเดช ที่นาสวน
ครับ
ดนท่าจีน สำหรับที่ดนท่าจีนนี้ก็เป็นพวกกรรมการใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กรรมการในการ
ตัดสินพระเครื่อง
ตัดสิน พระเครื่องอะไรเงี้ยตาม
ครับ
การประกวดต่างๆแล้ววันนี้โอกาสที่มานี้แบ่งสมาชิกที่ดูคลิปนี้ได้ไหม แบ่งได้ไหมครับ
แบ่งได้ครับพี่ ให้ราคาวัดไปเลยพี่
อันนี้สามารถแบ่ง เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้ของผมได้ไหม
ได้ครับพี่
ถ้าแบ่งนี้อันนี้ ได้เท่าไหร่ครับ
เอาแล้วแต่พี่เลยพี่ให้พี่เปิดบินไปเลยครับ
ก็ ราคาวัด
ครับ
อันนี้พี่แกแบ่งสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะ ราคาวัด เบี้ยถักก็ หนึ่งพัน บาท
ครับพี่
หนึ่งพัน บาทเบี้ย ตะกัว
อ๋อ
แปดร้อย
ครับพี่
โอ้พี่แกแบ่งถาดนี้ในราคาวัดสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วกันนะ อ่าออกค่าส่งให้ผมด้วยนะ ค่าส่งออกให้ผมด้วยนะ
ครับ
เอาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแล้วกัน
ครับพี่
นี่ เพราะว่าผมไม่ได้ขี่จักรยานมานะ ผมขับรถมา อ่าบวกค่าส่งให้ผมด้วยหนึ่งร้อยบาท ปกติผมขายแพงกว่านี้นะ นี่ เบี้ยแท้มีโค้ด ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็อยากได้เบี้ยแท้ๆอาจารย์คงไว้ใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งนะ มีใบกระถางไหม
มีครับพี่พร้อมครับ
เอา ครบ ส่วนเบี้ยนี่ก็ แปดร้อยห้าสิบแล้วกัน
ครับพี่
นั่นแหละ อันนี้รวมส่งนะ
ครับพี่
โอเค ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากได้ก็ทักมาไวๆนะเพราะมีแค่นี้แหละ